ครับก็สวัสดีครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ นะวันนี้ก็ จะมาบรรยายเกี่ยวกับถ้าคุณซื้อบ้านสักหลังหนึ่งทำยังไงบ้านคุณจะฮวงจุ้ยดีที่สุดนะฮะโดยปกติแล้วนะครับเราควรจะนะฮะซื้อบ้านเราควรจะดูดวงของเราก่อนนะฮะขึ้นป้อยยี่สีเถียวแล้วนะครับดิถีคุณเป็นคนธาตุอะไรคุณควรซื้อบ้านหลังอิงทิศอะไรถึงจะดียกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นธาตุสำคัญของคุณใช่ไหมฮะ ก็คุณก็ พอซื้อบ้านหลังนี้อยู่พื้นดินผืนนี้พื้นดินทั้งผืนส่งผลกับคุณทันทีนะครับนั่นก็คือทำให้สุขภาพคุณดีความราบรื่นของชีวิตคุณก็มีใช่ไหมฮะหรือถ้าคุณซื้อที่ที่เป็นธาตุโชคลาภถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผืนดินทั้งผืนนี้ที่คุณซื้อมาเป็นโชคลาภแล้วใช่ไหมฮะ พอเสร็จแล้ว แล้วก็แบ่งพื้นที่ดินตรงนั้นทั้งหมดนะฮะเป็นเก้าช่องเอาพลังของดินมาวางเลยนะครับแล้วก็หาว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดรุ่งเรืองอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะหรือผีสิง นะฮะมันก็มีวิธีแก้ใช่ไหมฮะเริ่มแรกที่ดินเปล่านะครับ ถ้าเป็นที่ดินเปล่าคุณสร้างบ้านแล้วจะดีที่สุดเพราะเราสร้างบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องดีที่สุดอยู่แล้วแต่ถ้าบ้านสร้างแล้วคุณจะวางฮวงจุ้ยคุณก็ต้องวางตามบ้านนะครับ <coughs> นะ คราวนี้เริ่มแรกเราจะทำยังไงฮะส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็มีพลังฟ้าพลังดินพลังคน วิชาฮวงจุ้ยต้องแบ่งออกเป็นสี่อันก่อนอย่างน้อยคุณต้องรู้สี่วิชานะครับมันถึงจะวางฮวงจุ้ยได้ชัยภูมิภายนอกถูกไหมฮะชัยภูมิภายนอกเป็นอย่างไรให้คุณให้โทษแบบไหนถูกไหมฮะ ครับแล้วเราค่อยมาวางชัยภูมิภายในโดยใช้พลังของฟ้าพลังของดินพลังของคนมาประสานกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าใช้ดวงมาประกอบอีกก็ยิ่งดีขึ้นอีกนะครับ คราวนี้ ในความเป็นจริงนะฮะคนเราไม่สามารถที่จะหาที่ได้ได้ดั่งใจทุกคนหรอกถูกไหมฮะ ครับดังนั้นผมจึงขอแนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านคุณเอาข้อห้ามซื้อบ้านไปจะดีกว่าถูกไหมฮะถ้าคุณไม่ซื้อบ้านแบบนี้จะดีที่สุดละ เพราะอะไรในโลกนี้ไม่เคยมี นะครับบ้านไหนที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร ก็เพราะกาลเวลามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปถูกไหมฮะวันนี้บ้านคุณดีมากเลยครับอีกสองปีมาแล้วครับทางด่วนมาเรียบร้อยบ้านคุณเปลี่ยนไปละถูกไหมฮะ ครับ ดังนั้นข้อแรกนะฮะ ไม่ควรซื้อบ้านนะฮะที่อยู่ปลายถนน นะเราเรียกว่าปลายกระบี่ ครับอยู่แล้วอันตรายมาก นะฮะเจ็บป่วยตลอดนะครับอันที่สองไม่ควรซื้อบ้านที่ต้องลมแรงบ้านไหนก็แล้วแต่ที่เป็นบ้านเดียวๆคุณลองสังเกตดูนะฮะบ้านนั้นเก็บเงินไม่อยู่นะฮะเขาเรียกว่าบ้านต้องลมแรง หรือบ้านที่นะครับ อากาศไม่ค่อยเคลื่อนไหวเลยนะเขาเรียกว่าเยือกเย็นผิดปกตินะครับไม่มีพลังชี่เลยบ้านนั้นอยู่แล้วก็ไม่รุ่งเรืองเช่นเดียวกันนะครับ หรือบ้าน นะฮะเอาเป็นแบบ ทางขึ้นทางด่วนก็ได้ทางลงทางด่วนก็ได้มันจะม้วนตัวเห็นไหมแล้วลงมาครับลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเคียวเกี่ยวข้าวนะฮะ บ้านที่อยู่ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วลูกหลานจะไม่อยู่บ้านเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาไม่มีความหวังในบ้านแล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไม นะครับ นะฮะดังนั้นก็เลยมีแต่คน ฮะที่สูงอายุที่อยู่บ้านเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณลองไปดูแถวถนนตกดูนะฮะ ว่ามีหนุ่มมีสาวหรือเปล่าไม่ค่อยมีเลย นะฮะแถวถนนตกจะมีรุ่งเรืองอยู่แค่สองที่เท่านั้น นะครับนั่นก็คือโรงไฟฟ้าและโรงพยาบาลเท่านั้นเอง นะครับ นะฮะ บ้านอีกอันหนึ่งก็คือนะครับบ้านที่มีช่องตึกนะฮะช่องระหว่างตึกเลยครับคุณมองตึกสองหลังแล้วมีช่องกลางมาอย่างนี้เราเรียกว่าช่องแคบพิฆาตอยู่แล้วมีแต่การแตกแยกตลอดนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะแก้ไขได้คุณควรจะ วางเต่าก็ได้นะครับนะฮะเต่าสองตัวซ้อนเนี่ยวางฮะรับกับทิศทาง นะฮะ <coughs> หรือ นะครับคุณอาจจะดูก่อนว่าทิศทางเป็นอย่างไรก็ได้นะครับแล้วเราค่อยเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรนะฮะ ไม่อยู่บ้านตามทางสามแพร่งครับโดยปกติทั่วไปเราเราใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าทางสามแพร่งไม่ดีใช่ไหมฮะ ครับ นะแต่ถ้าเป็นของผมมาทางสามแพร่งไม่มีปัญหาแล้วครับนะฮะแต่ถ้าเราไม่รู้เราควรหลีกเลี่ยงจะดีกว่า นะฮะ บ้านที่อยู่หน้าบ้านเป็นโรงพยาบาลนะครับหรือ นะฮะเป็นโรงพยาบาล เป็น วัดนะครับหรือ อะไรฮะ โรงพยาบาลวัดแล้วก็ <coughs> เกี่ยวกับสถานที่นะฮะที่ใหญ่ๆหรือราชการก็แล้วแต่พวกนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน นะฮะเรามีกำลังน้อยเราคนน้อยเราสู้เขาไม่ได้แล้วฮะ ครับ <coughs> นะฮะ อีกหลายอย่างที่เราจะต้องบอกไปถ้าบอกไปโอ้โหยาวแน่ๆเลยนะครับเอาเป็นสรุปดีกว่าครับ <coughs> ฮะ เอาเป็นวิชาฮวงจุ้ยดีกว่าถ้าใครคิดว่าจะเรียนวิชาฮวงจุ้ยนะครับ ฮะคุณควรจะเรียนให้ครบสี่วิชาแล้วจึงวางฮวงจุ้ยจะดีที่สุดปลอดภัยที่สุด นะครับไม่ใช่มาปั๊บฮะหยิบหลอกแกอันหนึ่งปุ๊บใช่ไหมองศานี้ชี้ชี้ชี้อย่าทำเลยครับแบบนี้อันตราย ครับการดูฮวงจุ้ยไม่เหมือนกับการดูดวงการดูดวงเหมือนกับ ลิขิตคนคนเดียวนะครับคุณเดินไปยังไงคุณก็เดินไปฮะคุณแก้ไขดวงชะตายังไงก็ได้ครับแต่สำหรับฮวงจุ้ยพลาดไม่ได้นะครับเพราะ ฮวงจุ้ยเหมือนกับรถคันหนึ่ง ใช่ไหมฮะรถดีคุณสามารถพาครอบครัวคุณไปดีได้ด้วย ถูกไหมฮะ ครับแต่ถ้าเกิดดวงไม่ดีแล้วก็ นะฮะแก้แค่คนเดียว ครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ บางครั้งบางทีเราเรียนวิชาโหราศาสตร์ทั่วไปเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่าต้องยึดติด ผมมีอาจารย์คนนี้คนนี้ผมก็ต้องตามคนนี้ตลอด จริงๆแล้วไม่ใช่นะผมว่านะครับวิชาโหราศาสตร์นะฮะเป็นวิชาที่บรรพบุรุษเราค้นคิดมา ครับ เราต้องศึกษาให้รู้จริง นะครับ แล้วค่อยพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆวิชานี้ก็จะพัฒนาต่อไปต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะไม่ใช่เรามัวแต่ผูกติดอยู่กับวิชาเนี้ยอาจารย์บอกอย่างนี้เราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นวิชาว่าอยู่แค่นี้เองนะฮะอยากให้คนทุกคน ช่วยกันพัฒนาวิชาหมอดูของเราเนี่ยนะฮะโหราศาสตร์เนี่ย นะเป็นวิชาที่ลึกล้ำพิสดารมาก ครับมีคนบอกว่า วันที่โลกเราจะเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด คือวันที่วิทยาศาสตร์ กับโหราศาสตร์เป็นหนึ่งเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น นะฮะพัดลมคุณเห็นไหมฮะ พัดลมมันหมุนตรงไหนฮะ หมุนไปแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณมองไกลๆสิ ใช่ไหมฮะคุณจะเห็นใบพัดเนี่ยหมุนถอยหลังเนี่ยนั่นคือโหราศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ ถ้ามันเข้ากันเป็นหนึ่งเดียวได้นะครับ สุดยอดของคนเราเลยฮะบอกตรงฮะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
เอ่อฮัลโหลขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ท่านอาจารย์ดำรงชัยแท่นศรีเจริญ แล้วก็ท่านอาจารย์สุรชัย
อัจฉริยานนท์ค่ะ
อัจฉริยนนท์นะครับ ท่านได้ ฝากข้อคิดฝาก ความรู้นะครับ หลักของฮวงจุ้ยต่างๆ จะเป็นยังไง การเลือกซื้อคอนโดเป็นยังไง การเลือกซื้อบ้านเป็นอย่างไร การ เข้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวของวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องของโหราศาสตร์เป็นอย่างไร เพื่อให้เรามาปรับใช้กันอยู่นะครับผม นะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ จะนำเสนอเนื้อหาและเทคนิคการพยากรณ์นะคะ สาขาวิชาพิธีกรรมค่ะ อักขระและเลขยันต์นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านวิทยากรนะคะ อาจารย์ธนพลทองแฉ่งค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์ปทุมมานทีปะสิรินะครับผม ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผม ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ปีเตอร์มาร่วมบรรยายด้วยครับผม ท่านอาจารย์ปีเตอร์อยู่ไหมเอ่ย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม แล้วแล้วแล้วอาจารย์ธนพล ท่านท่านอาจารย์ธนพลอยู่ไหมครับผม ไม่มาเนาะไม่เป็นไร โอเค ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่าน พอดีท่านอาจารย์ธนพลไม่มานะครับ ผมก็เคยสอนวิชาพิธีกรรมอยู่ ก็เลยมารับหน้าที่อันนี้แทนนะครับก่อนก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของ อักขระเลขยันต์ต่อไป ความจริงพิธีกรรมนี่เป็นเรื่องที่ เกี่ยวพันกับคนไทยมา ช้านานตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิดสิ นะครับ พิธีกรรมของคนไทยเนี่ย เกี่ยวพันในชีวิตทุกจังหวะเลย ตั้งแต่ตอนเกิดมาเช่น เราพูดถึงพิธีการตัดโกนจุกตัด ผมไฟโกนผมไฟนะฮะ พิธีบวชเณรพิธีสร้างบ้านพิธีแต่งงานไปจนกระทั่งวาระสุดท้ายก็คือพิธี ในการส่งบรรพบุรุษหรือสิ่งผู้คนที่เคารพที่จากไปแล้วจากโลกนี้ หลังจากนั้นก็ยังมีต่ออีกใช่ไหมพิธีทำบุญให้กับญาติผู้ใหญ่แล้วเราก็มีพิธีที่ไม่เกี่ยวกับใครโดยเฉพาะแต่เป็นพิธีประจำพิธีทางพระพุทธศาสนาเช่นวันวิสาขบูชาวันมาฆะ พิธีของชาวบ้านตามความเชื่อถือเช่น พิธี ลอยกระทงวันเพ็ญอย่างนี้เป็นต้น นะครับ พิธีกรรมเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในชาติศาสนาของเราเท่านั้นนะฮะ มีทั่วโลก นะขนาดอเมริกันซึ่งถือว่าเป็นคนยุคใหม่ยุควิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์อะไรทั้งนั้นเขาก็ยังมีพิธีกรรมตามแบบของเขาเพราะว่าดั้งเดิมคนของเขาก็เป็นคนที่ มีพิธีกรรมอะไรของเขามาตั้งแต่โบราณอย่างเช่นการเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ในไปไปไปฟังไปฟังเทศตามศาสนาคริสต์พิธีทำศีลจุ่มหรืออะไรแบบนี้ตามพิธีของศาสนาคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้น เราคำนึงได้เหมือนกันว่าเหตุใดก็ที่ประเทศของเราหรือประเทศใดๆในโลกเนี่ย จึงมีพิธีกรรม ก็เพราะว่าเรามีความเชื่อครับ เราอาศัยความเชื่อในการดำรงชีวิตอยู่ ผู้คน อาศัยความเชื่อในการที่จะเดินชีวิตต่อไปให้มีความสุข เหมือนกับเราถ้าไม่มีความเชื่อว่าเราต่อไปชีวิตเรามีโอกาสรุ่งเรือง คนทุกคนจะต้องตายแน่อันนั้นตายแน่ๆครับคือไม่รู้จะทำอะไรแล้ว นะแต่เรามีความหวัง เราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีๆจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นต่อเรา คนไทยเราเชื่อว่าเคารพผู้ใหญ่ นะฮะเป็นสิริมงคลกับตัวเอง เพราะฉะนั้นการเคารพผู้ใหญ่คนที่เคารพผู้ใหญ่เด็กถูกเด็กถูกสอนให้เคารพผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ของคนไทยเห็นลูกหลานไหว้หรือว่าไปมาลาไหว้ไม่รู้จักกันแต่ว่าผู้ใหญ่มีผู้น้อยเข้ามาหาก็ไหว้ผู้ใหญ่ก็เกิดความเอ็นดูก็เป็นสิริมงคลแก่ผู้น้อย นะจะเข้าไปซักไปถามไปทำกิจการอะไรผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดู นั่นคือพิธีกรรมชนิดหนึ่งที่เป็นพิธีกรรมพิธีกรรมประจำวันพิธีกรรมที่สำคัญ นะฮะ ที่เราทำกันเป็นครั้งเป็นคราวเป็นเรื่องเป็นราวไอ้นั้นเรามักจะเรียกแค่นั้นว่าพิธีกรรมแต่จริงๆแล้วเรามีพิธีกรรมในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลา นะ พิธีกรรมเนี่ย ที่เรามักจะรู้กันแล้วก็สอนกันในทุกๆที่พิธีกรรมขึ้นบ้านใหม่ ยกศาลพระภูมินี่มาอันดับหนึ่งทุกคนอยากจะรู้เรื่องยกศาลพระภูมิเพราะนั้น ใครจะมาเรียนจะมาสอนก็มักจะนึกถึง ยกศาลพระภูมิทำไง ตั้ง ตีจูเอทำยังไง อะไรแบบนี้เป็นต้นเรานี่คือพิธีกรรม ไม่มีใครมาสอนให้ให้เรารู้ ในในที่ไหน ที่ที่ยังไม่เห็นนะฮะ พิธีกรรมที่เกี่ยวกับความตาย นะทำไมเราต้องมีพิธีอย่างโน้นอย่างนี้เวลาญาติเราเนี่ยเสียชีวิตไปนะอาอาจจะไม่เป็นบางคนเราไม่พูดในที่นี้แต่พิธีกรรมอย่างที่เรามาในวันนี้ มันมีพิธีการถึงแม้ว่าจะไม่เรียกว่าพิธีกรรมพิธีการเห็นไหม ที่เรามีท่านประธานก็คือนายกสมาคมของเราเนี่ย ได้มาเปิดแล้วก็กล่าวในหลายๆสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เรารับทราบ แล้วก็มีลำดับขั้นตอนในการที่เอาวิทยากรทั้งหลายขึ้นมาบรรยายให้เราฟังตามวัตถุประสงค์ต่างๆนี่เป็นพิธีการ แต่มันก็เป็นลักษณะของพิธีกรรมชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงพิธีกรรมตรงๆมันเรื่องเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ นะความศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราควรจะเชื่อไหมความศักดิ์สิทธิ์อันนั้นเราควรจะเชื่อนะครับ ใครไม่เชื่อมั้งครับเรื่องภูตผีวิญญาณปีศาจ ใครไม่เชื่อยกมือหน่อยครับเรื่องภูตผีวิญญาณปีศาจ แสดงว่าเราเชื่อว่ามีผีมีวิญญาณ ไม่เคยเห็นแต่ยังยอมเชื่อ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของหลักความเชื่อครับแต่เชื่อผมไหม ความเชื่อเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่พาชีวิตเราไปทางดีทางเสียได้ ท่านไม่เชื่อวิชาฮวงจุ้ย ท่านไม่สนใจดูฮวงจุ้ย ท่านไปทำ ปลูกบ้านปลูกอะไรก็แล้วแต่เลือกสถานที่ที่ผิดเกิดความหายนะขึ้นมา แล้วท่านหาคนช่วยไม่ได้ในที่สุดไม่มีใครช่วยสุดท้ายเข้าตาจนก็มาหาหมอฮวงจุ้ยให้ไปช่วยแก้ที อาจารย์ฮวงจุ้ยไปดูบอกโอ้แก้ง่ายนิดเดียว ย้ายออกไปซะ นะหรือว่าง่ายนิดเดียว คุณอย่าทำสิ่งนี้ถ้าณตรงนี้ประตูหน้าบ้านคุณเปิดไปป่าช้าได้ยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันเนี้ยท่านอาจารย์ฮวงจุ้ยทั้งหลายที่นั่งอยู่เนี่ยจะตอบคำถามท่านได้ดี นะครับ นั่นคือความเรื่องของความเชื่อ ทำไมเราจึงมีศาลพระภูมิอยู่ในบ้าน บ้านไหนไม่มีศาลพระภูมิหรือศาลใดๆบ้างครับยกมือครับ อ่า มีมีสิ่งเคารพอยู่ในบ้านไหมครับ อย่างน้อยทุกคนไม่มีศาลพระภูมิก็มีที่บูชาพระใช่ไหมฮะ เราเป็นชาวศาสนาพุทธ การที่มีที่บูชาพระแม้แต่บางคนเนี่ย เด็กบางคนจากจากบ้านนอกมาอยู่หอพักในกรุงเทพเพื่อเรียนหนังสือ เอาพระคุณพ่อคุณแม่มาตั้งไว้บนหัวเตียงและบูชา นั่นก็เป็นสิ่งที่คุ้มครองเขาแล้ว ถามว่าพระพุทธองค์ลงมาคุ้มครองหรือเปล่า ไม่มีใครบอกได้ว่าท่านมาคุ้มครองหรือเปล่าหรืออย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่มีเลยครับ คือ ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาในพระพุทธเจ้า มันทำให้คนเรามีกำลังวังชาและสติปัญญาและความคิด นะฮะไปในทางที่ดี นะฮะ การที่เรามีความเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีงามย่อมพาเราไปในทิศทางที่ดี เชื่อคนที่ดี คนที่ดีพาเราไปในทางที่ดีเชื่อคนที่ไม่ดี คนไม่ดีก็พาไปเราไปในทางที่ไม่ดี บ้านที่ยกศาลพระภูมิ เราต้องเชื่อและยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ว่าพระพุทธองค์ ได้ตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องภพภูมิ ไม่ได้มีใครมาอุปโลก ในภายหลัง พระพุทธองค์เป็นคนตรัสเองว่า จักรวาลวัฏสังสารนี้มีสามสิบเอ็ดภูมิ ตั้งแต่พรหมข้างบนมาเลย ลงมาเป็นเทวดาเรียกว่ากามาวจรภูมิซึ่งรวมทั้งเปรตอะไรอะไรกันแล้วมาถึงมนุษย์มาถึงผู้ที่ในภพต่ำๆไปจนถึงล่างที่สุดก็คือนรก สิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงตามคำสอนของพระพุทธศาสนา ใครเคยเจอผีปีศาจหรือเงาวับแวบวับแวบที่นึกเข้าใจว่าเป็นวิญญาณมั้งไหมครับ เนี่ยมีอยู่ข้างหลังหลายคนด้วยเนี่ยเห็นไหม ผมก็เคยนะครับ กระตายเลยและผมเนี่ยเป็นคนเชื่อคนยากมากเหมือนกับคุณแม่ผม มาถึงบ้านแล้วอาจารย์เก่งมาถึงบ้านแล้วยังไม่เชื่อเลยต้องดูของจริงให้เห็นก่อน นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ หล่อหลอมวัฒนธรรมของชาวไทยเรานะชาวจีนก็มีวัฒนธรรมของจีนแต่บางบางบ้างก็มาจากศาสนาพุทธซะด้วยซ้ำนะเมื่อพิธีกรรมเป็นสิ่งที่เราควรจะเชิดชูเอาไว้ นะและควรจะทำให้ได้ถูกต้องด้วยแต่สิ่งที่ผมจะเรียนท่านให้ทราบคือว่า เราไม่จำเป็นต้องหาอะไรให้เพียบพร้อมถ้าไม่มีความเพียบพร้อมแต่ถึงเวลาที่เราจะต้องทำอะไรแล้ว จงทำด้วยความตั้งมั่นและความจริงใจ รับรองได้จะได้ผลดีกลับมาถึงท่านครับ นะ ถึงเวลาแล้วนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่อไปที่ที่ผมจะส่งให้ท่านอาจารย์ปทุมมาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะของความเชื่อ นะครับและเป็นความเชื่อที่มีผู้พิสูจน์แล้วเยอะ สองท่านเนี่ยผมที่ยืนอยู่สองคนเนี่ยเจอมาแล้วด้วยตัวเองหลายประการและหลายๆคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เคยเจอมาแล้วด้วยตัวเองหลายประการนั้นผมขอยกให้ท่านอาจารย์ปทุมมานพูดเกี่ยวกับเรื่องของอักขระเลขยันต์ต่อไปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะท่านนายกที่ท่านได้ โอกาสนะคะให้มาพูดในเรื่องของความอภิมหา ขมังเวท หมายวิชานี้รู้สึกตื่นเต้นเนอะนะคะหลายๆคนก็มีความเชื่อนะคะ ศรัทธาคู่กับปาฏิหาริย์นะคะ บางคนที่นะคะศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนา นะคะเข้าถึง ในเรื่องบทสวดมนต์นะคะวันนี้ขอนำเสนอด้วยนะคะ มหายันชุดใหญ่ ตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดเจน นะอาจจะขออนุญาตสักท่านหนึ่งนะคะมาพิสูจน์ ในลวดลายยันนะคะในชุดนี้ เป็นยันที่ตัวดิฉันนะคะได้ทำขึ้นมา ด้วยนิมิต นะคะ ของครูบาอาจารย์ท่านนั้น นะคะก็อยากจะให้นักเรียนคนหนึ่งนะคะที่ได้ศึกษาเรียนวิชาอักขระเลขยันต์ กับตัวของอาจารย์เองขอขอเชิญคุณกล้า นะปรบมือหน่อยนะคะอันนี้เป็นภาควิชาของอักขระเลขยันต์โบราณ ในเรื่องของความเชื่ออิทธิปาฏิหาริย์และความเป็นขมังเวทค่ะ นะ หันหน้ายืนตรงนี้เลยนะคะ โอเค นะคะในนี้นะ ชื่อคุณกล้า กล้าจริงค่ะ เพราะณวันแรกที่มาเรียนนะคะยังไม่ทราบและยังไม่รู้ตัวอักษรอักขระขอมเลย แต่พอมาเริ่มศึกษาเรียนรู้ตอนนี้เรียนไปถึงปียังคะ
ก็สองคอร์สนี่แหละครับ
สองคอร์สแล้ว นะ ความเป็นขมังเวทและมีความขลังบุคคลคนนี้ จัดสอบไปแล้วนะคะเมื่อคราวที่แล้ว สอบผ่านค่ะ คะแนนเกือบเต็มปรบมือให้หน่อยค่ะ นะคะอันนี้จะเป็นเครื่องยืนยันว่าเอ๊ะเขาเรียนได้จริงเหรอ ตอนนี้อยากให้คุณกล้านะคะได้ หันหลัง นะคะให้ท่านผู้มีเกียรติหรือท่านคณาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะไปตรงกลางเลยนะคะ อนุญาตให้ถ่ายภาพได้ ยันมหามงคล สมบูรณ์พูนผล นะคะอันนี้คือยันพระเจ้าสิบหกพระองค์ นะคะที่จะมีบทสวด ที่หลายๆท่านเนี่ยมวลสมาชิกนะจะสวดตรงนี้ได้ จะขึ้นว่านะมะนะอะ นกนะกะได้ไหมคะ อ่ากอนอะนะอะกะอัง อุมิอะมิมะหิสุตัง สุนะพุทธัง อะสุนะอะ นะคะเป็นยันที่ให้คุณพุทธคุณทางด้าน เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ข้อสำคัญ นะคะใครอยากรวยยกมือขึ้นค่ะ อ่า <laughs> นะใครอยากรวยยกมือขึ้นค่ะ โอ้โหนะคะแนนนิยมท่วมท้น นะคะ <laughs> นะฮะ แค่ดูก็รวยนะคะ เอ่อนี่ขอเชิญคุณก้าตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปไหน นะคะ ที่ดิฉันบอกว่าใครที่อยากรวยยกมือขึ้นนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็น ศรัทธาและความเชื่อปฏิหารยันชุดนี้นะคะที่ดิฉันเนี่ยทำนะคะมากับมือนะด้วยนิมิตหมายความฝันของใครอยากทราบไหมคะ บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดค่ะ นะ ท่านมาเข้าฝัน หลายครั้ง ท่านบอกถึงเวลาของเจ้าแล้ว เราก็ยังสงสัยกังขาว่าถึงเวลาอะไรเหรอ นะจนกระทั่งเดือนผ่านไป ครั้งที่สองท่านมาปรากฏกายในฝันท่านก็บอกว่าถึงเวลาแล้ว ให้ทำยันชุดใหญ่ นะขึ้นมาบูชา เป็นอภิมหายันมงคล ซึ่งดิฉันเองก็ยังไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะจะเราจะไปนำยัน ที่เป็นอภิมหามงคลจากไหนดี เพราะว่าในส่วนตัวเองนะคะเออเปิดสอนวิชากระยันเนี่ยจะมีตำรับตำราของโบราณเยอะมากๆชนิดที่ว่าท่านอาจารย์ปีเตอร์ท่านบอกว่าสั่งซื้อตู้ นะคะมาขนใส่ตำรา เท่านั้นยังไม่พอ ตำรามีมาก นะคะมีทั้งของเก่าของที่บูรณาการมีประยุกต์ขึ้นมาหลากหลายสมัย นะคะแต่นี้ยันจะพูดถึงยันอันนี้นะคะชื่อเต็มๆนะคะจะว่า อภิมหาสัตยันเทพชุมนุม นะคะแต่นี่เป็นยันที่แคล้วคลาดพุทธคุณทางด้านปลอดภัยแคล้วคลาด มีความสำเร็จนะคะสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการยะตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาภังนิรันตรังสัพพสิทธิพระวันตุเม นะเป็นพระคาถาที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์บทนี้มากๆนะคะใครที่มีไว้บูชา ขอบอกเลยนะคะ จะรวยเหมือนดิฉันค่ะ confirm นะคะ เพราะเวลานี้นะคะดิฉันเนี่ยทำยันมาหลากหลายแล้วจำหน่ายค่ะ
ขายของเลยแหละครับ
ขายของ นะใคร ใครที่ไปเคยสำนักของท่านเจนจันโอท่านศักดิ์ก็ไปทางศักดิ์ นะคะใครต้องการยันบูชามาที่สำนักโหราจารย์บ้านอาจารย์แอดเจ้าค่ะ นะคะอยู่ที่ไหนนะคะหมู่บ้านมันธนาค่ะ นะถนนบางนาตราด คนฟังหมู่บ้านบอกเอ๊ะติดกับหมู่บ้านศรีวลีใช่ไหมเอ๊ะหมู่บ้านนี้เอ๊ะคนรวยเนี่ยใช่แล้วเจ้าค่ะ เพราะอภิมหายันนี้ทำให้ดิฉันรวยค่ะ นะคนที่อยากได้ยันเนี่ยนะคะหนึ่ง คุณต้องเป็นคนเชื่อตัวเองก่อนว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระค่ะ ประกอบกิจกรรมดีๆรักษาศีล ข้อสำคัญนะคะคุณต้องเป็นคนที่มีจรรยาบรรณกับวิชาชีพ นะคะแล้วก็การงานที่มั่นคง ประพฤติปฏิบัติดีกับทั้งตัวเอง กับทั้งคนอื่นๆสังคมชาวโลก คุณรวยแน่นอนนะคะ นี้นักเรียนที่มาแล้ว ดิฉันจะให้นักเรียนท่านนี้นะคะได้อธิษฐาน ขอหนึ่งข้อ กับยันมหามงคลที่ชื่อว่าอภิมหาสัตยันเทพชุมนุมค่ะขอเชิญคุณกล้าค่ะ นะคะ อธิษฐานจิตหนึ่งข้อเท่านั้น ห้ามอธิษฐานหลายข้อนะคะเช่นคุณอยากจะรวย นะคะขอให้คุณรวยจริงล้นฟ้าเลยนะคะ ขอให้คุณร่ำรวย ดิฉันจะปลุกเสกณบัดนี้เลย จะจะเลยนะคะอย่ากระพริบตานะคะ <laughs> อ่านะตั้งนะโมสามจบนะคะ อธิษฐานจิตขอ อันนี้เราต้องจริงกับจิตตัวเราเองไม่ใช่บอกขอข้อเดียวแอบในใจว่าเอ้ยเอาอย่างอื่นด้วย จะได้ครบเครื่องไม่ใช่นะคะ ตั้งนะโมสามจบทุกท่าน นะคะแล้วว่า ศรีวลี จะมหาเถโร เทวตา ณรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาลาพัง สทาโสถี พระวันตุเม สาธุขอให้ทุกท่านรวยด้วยนะคะอ่าปรบมือคุณกล้าด้วยท่านแรกเวลามีน้อยดิฉันขอเรียนเชิญนักเรียนในภาควิชาอักขระเลขยันต์ นะคะขอเชิญนะคะคุณเล็ก และคุณต้อย อ่ามานะนักเรียนชั้นปีนี้เรียกว่าคับห้องห้องนี้เล็กไปเลยเดี๋ยวอัศจรรย์ค่ะ นะคะคนแห่แหนมาสมัครเรียนยี่สิบกว่าท่านเต็มห้องค่ะ มีเสียงกระซิบว่าได้เปิดเมื่อไหร่ล่ะ สี่กรกฎาคม นะคะวันเสาร์ที่สี่กรกฎาคม ใครสนใจอยากเรียนวิชาแห่งความร่ำรวยอักขระเลขยันต์มาเลยอ่าขอเชิญนะคะคุณต้อยและคุณเล็กนี่เป็นนะนักเรียนในภาควิชาอักขระเลขยันต์ นะคะดิฉันจะให้สองสาวอธิษฐานจิต นะกับมหายันมงคลนะคะ นะคะขอ คนละหนึ่งข้ออธิษฐานจิตเชิญค่ะ นะคะอ่านะ เวลานี่รู้สึกว่าเนาะ เรียนจริงๆอยากได้ตั้งชั่วโมงค่ะ นะเพราะว่าเวลาจำกัดแล้วก็จะมีเรื่องราวของยันมงคลการปลุกเสกการเจิมต่างๆอีกมากมายทีเดียวนี้นักเรียนที่มาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ขอพรกับยันมหามงคลยกมือขึ้นนักเรียนที่เรียนอักขระยันคะ มีไหมฮะมีด้านหลังโอ้ยังไม่ได้ขอเดี๋ยว เดี๋ยวไปด้านหลังได้นะคะเออ โอเคนะในช่วงนี้ก็เกริ่นเอาไว้พอเป็น พิธีนิดนึงจริงๆเนี่ยยังมีเรื่องราวนะทางพุทธศาสนาในเรื่องการเจิมการเขียนยันมงคลต่างๆดิฉันต้องบอกเลยนะคะว่าวิชานี้ เป็นวิชาการชั้นสูง นะคะเน้นในเรื่องของศิลปศาสตร์วิจิตรศิลป์ เพราะว่าในสาขาวิชาที่ดิฉันสอนนะคะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมทำเช่น ดูที่คอก่อน ดูที่คอนะคะ ทุกท่านจะเห็นว่าเอ๊ะมีตะกรุดมงคล นะคะได้มาจากไหน อันนี้นะคะเป็นสายวิชาชั้นสูงที่ดิฉันเรียนมาโดยตรง นะคะกับพระในสายเขมรค่ะ
ครับ
นะคะ
ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับพระพระเขมรคือเป็นพระนะครับ